สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาชมไร่ยูคาของผมนะครับ หลังจากการตัดขายนะครับตอแรกไปนะครับ เมื่อเวลา ผ่านมาประมาณ1ปีนะครับ มาดูกันว่า สายพันธุ์2สายพันธุ์ที่ผมปลูกก็คือ H4 กับ P6 นะครับ ผ่านไป1ปีแล้วมีการเจริญเติบโตดีไหมนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ
หลังจากเราทำการปลูกยูคาเนื้อเยื่อนะครับ ครบ 4 ปีแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการ ขายไปชุดแรกนะครับ หลังพอขายชุดแรกนะครับ ผ่านไป 3-4 เดือนนะครับ ผมก็ได้ทำการตัด ลิด ต้นที่มันแตกขึ้นมาเยอะๆนะครับ ให้เหลือแค่ 3-4 ต้น 5 ต้นนะครับ ให้เหลือประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับ ให้เขาโตขึ้นมานะครับ ตอนแรกนะครับก็จะเห็นหญ้าขึ้นอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับหญ้าก็ไม่มีนะครับ คือยูคานี่ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือที่ชัดๆเลยก็คือ เราไม่ได้ดูแลเรื่องวัชพืชนะครับ เขาจัดการของเขาเองนะครับ ในใบของยูคาจะมีสารบางอย่างนะครับ ที่ควบคุมการเจริญเติบโตของพืชชนิดอื่นนะครับ พวกหญ้าพวก ต้นไม้อื่นๆ จึงไม่โตนะครับ ตอนแรกนะครับขายไป ตอนนั้นก็ได้ประมาณ 70,000 นะครับ ถ้าขายเองนะครับ คือได้ประมาณ 70,000 แต่ก็ให้เขามาเหมาไปนะครับ ก็จึงได้แค่ 20,000 กว่านะครับ ทำให้ได้แค่ต้นทุนนะครับ ประมาณต้นทุนการปลูกนะครับ ค่าต้นกล้าด้วยนะครับ แต่พอรอบแรกแล้วใช่ไหมครับ มันมีลำเดียวนะครับ ตอนรอบแรก พอเราตัดขายไปแล้วนะครับ เขาจะแตกขึ้นเป็นหลายลำนะครับ ทีนี้ เราจะไว้ 3 ลำ 4 ลำ หรือ 5 ลำนะครับ แล้วแต่ จะตัดสินใจนะครับ ก็ จากลำหนึ่ง ได้ 70,000 นะครับ ทีนี้พอมันแตกเป็น 4 นะครับ 7 3 7 4 28 นะครับ เป็น 280,000 นะครับ จาก 70,000 ในรุ่นที่ 2 นะครับ ก็จะเว้นไว้ประมาณ 4 ปีเหมือนเดิมนะครับ เราถึงจะตัดขายนะครับ ยูคาที่ผมปลูกนี่มี2สายพันธุ์นะครับ มี H4 กับ P6 นะครับ เป็นของ SCG นะครับทั้ง2สายพันธุ์นะครับ ก็การเติบโตใน ตอแรกนะครับของ H4 จะโตเร็วกว่านะครับ ดูว่าโตเร็วกว่า แต่พอตอที่2เนี่ยแตกออกมาแล้วนี่ ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้ มีการโตกว่ากันเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าได้ผล ในตอนที่2นี้ใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับ ท่านที่จะปลูกยูคานะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณานะครับ ก็คือ อย่างแรกนะครับ พื้นที่ที่จะปลูกนี่ เราจะปลูกใช้เวลาของที่ดินแปลงนี้นะครับ 12-20 ปีนะครับ ในการดูแลยูคานะครับ ถ้าท่านใดที่จะทำอะไรสั้นๆนะครับ ปลูกแล้วก็ ไปเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นที่ดินแปลงนี้ก็จะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าจะตัดได้ 3-4 รอบนะครับ 5 รอบนะครับ ในการ ขายยูคานะครับ ถ้า ใครทำรอบในการปลูกอย่างอื่นนะครับ มีเวลาจัดการอาจจะไปปลูกมันปลูกอ้อย หรือทำพืชเศรษฐกิจตัวอื่นนะครับ อาจจะได้ เงินไวกว่านี้เงินดีกว่านี้นะครับ ยูคานี่ดีตรงที่เราสามารถปลูกในดินที่เสื่อมโทรมได้นะครับ แล้วก็การดูแลการจัดการน้อยนะครับ สำหรับที่ผมจัดการนะครับ ครั้งแรกก็ได้จ้างเขามาไถนะครับ ไถแล้วก็ ปลูกนะครับ พอปลูกแล้วก็จะมีการตัดหญ้าครั้งหนึ่งนะครับ รอบเดียวแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับยูคาก็จะโตท่วมไปเองนะครับหญ้าก็จะหายไปหมดเลยนะครับ หญ้าไม่สามารถโตขึ้นได้นะครับ ก็ รอเวลานะครับ ครบประมาณ4ปีก็ตัดขายได้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีเวลาทำเองนะครับ ไม่มีแรงงานเขาจะมี พวกพ่อค้านะครับ มาตามดูตามสวนนะครับ เพื่อจะถามซื้อนะครับ ถ้าคุยกันแล้วตกลงราคากันได้ก็ขายไปนะครับ ตอแรกรอบแรกอาจจะไม่ค่อยเห็นกำไรนะครับ อาจจะได้แค่ต้นทุนนะครับ แต่ตอที่2นะครับ ตอที่3ตอที่4นี่ กำไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะแตกหนึ่งกลายเป็น3เป็น4นะครับ นี่ครับหลายลำนะครับทีนี้ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับของ คนไม่ค่อยมีเวลานะครับ มีพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ไม่มีเวลาดูแลแล้วก็ เป็นดินที่เสื่อมโทรมนะครับ สามารถปลูกยูคาได้นะครับ วันนี้ก็แชร์ประสบการณ์กันแค่นี้นะครับ ยูคาเนื้อเยื่อตอนที่2นะครับ หลังผ่านไป1ปีก็ โตเท่าที่เห็นนะครับ รออีก 2-3 ปีก็ตัดสินใจทีนึงนะครับ ว่าจะตัดขายได้หรือยังนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ